เขามีคนถูกหวยรางวัลที่1บ่อยมากตลอดทั้งปีเลยแล้วเขาถูกรางวัลตลอดนะ
เห็นจะถูกหวยกันทุกงวดนะ บางทีเข้ามารถตู้10 คนก็ถูกทั้ง10 คนเลยก็มีใช่ค่ะ
หรอ
ถูกกันบ่อย
สวยมากคุณผู้ชมครับ เรื่องของโชคลาภเงินทองนะฮะแน่นอนมูเดย์ของเรา ต้อง โชคลาภเงินทองเดี๋ยวเราผูกกันเลยนะฮะ นี่น้องแพรกำลังโทรหา เรียกว่าพี่ทอนี่คือผู้ที่ให้ข้อมูลวัดอะไรต่างๆสวยมากนะคุณผู้ชมที่นี่ก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวมาเยอะเลยส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะฮะชาวต่างชาติสองยังไม่ค่อยเห็นนะครับสำหรับวัดที่นี่นะฮะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะเท่าที่อันนี้เท่าที่ทราบข้อมูลนะโหนี่วังพญานาคนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอ๋อมัน tracking หน้าอยู่เอาโอเคถ้าพญานาคสวยมากเลยนะครับ อุทยานปฏิบัติธรรม หทัยนเรศวรนะครับ สวยมากเลย วันนี้ก็ถือว่าวันอาทิตย์คนก็ประมาณหนึ่งนะครับตอนแรกกะไว้ว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าไม่ได้มากแต่ว่าก็มากนะคนเยอะเลยเอาคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับพี่ธรนะพี่ธรเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นคนดูแลให้รายละเอียดของวัดมณีวงศ์นะครับผมพี่ธรครับโหวัดเนี่ยใครที่ไม่ได้มานานในวัดนี่เปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะฮะตอนนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์หรือยังครับ
ครับ ตอนนี้ในส่วนถ้ำนะครับ สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้ว 100%
ครับผมและสำหรับประชาชนที่มาไหว้สักการะขอพรที่วัดมณีวงศ์แห่งนี้นะครับเรามีจุดไหนให้ทางประชาชนได้สักการะบ้างครับ
จริงๆแล้วที่มีจุดหลักๆที่นี่ก็มี 5 จุดนะครับ
ครับ
5 จุด จุดแรกก็จะเป็นโบสถ์หลังนี้ครับที่เราเข้ามาโบสถ์แล้วก็วิหารเซียนนะครับ
ฮะ
แล้วก็ศาลตายาย แล้วก็ศาลาพระปรางครับ
ครับ
จุดสุดท้ายก็คือจะเป็นจุดข้างบนถ้ำ
ครับ
ครับ ข้างบนถ้ำจะมีรายละเอียดเยอะมาก
คนที่มาขอพรที่นี่เราขอพรเรื่องอะไรได้บ้าง
ส่วนมากจะขอถ้าหลักๆก็จะเป็นขอเรื่อง งานครับ งานแล้วก็ธุรกิจของตัวเอง
ครับมีคนมาขอก็ถูกหวยรางวัลที่1นะพี่
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็คนไทยเขาชอบขอเรื่องโชคลาภเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับห้ามไม่ได้ครับ
ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แต่บุญสัมพันธ์กันด้วยเนาะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็หลวงพี่ต่อท่านเจ้าวาดนะครับ ท่านบอกว่าท่านใดที่ขอได้แล้วได้เยอะ
อือฮึ
แกก็ต้องดูแลพ่อแม่ด้วยนะ
ครับ
ดูแลผู้มีพระคุณ ครับคือทดแทนบุญคุณแหละครับ
ครับแล้วทางวัดเนี่ยครับแล้วได้มีเรียกว่ากิจกรรมอะไรในการแบบดูแลชุมชนอะไรบ้างไหมครับ
หลักๆก็จะเป็นดูแลเรื่องพวกนี้แหละครับแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปแล้วก็โรงเรียนครับโรงเรียนก็ดูแลไว้ทั้งหมดที่เนี่ยอนุเคราะห์ไว้ทั้งหมด89โรงเรียน
ครับ ครับ โอ้โฮ
ข้าวสารนะครับที่เห็นมาใครที่มาแล้วทำไมข้าวสารที่นี่เยอะทำไมถวายข้าวสารข้าวสารเนี่ยเราไม่ได้เวียนเลยนะ
ครับ
เราต้องใช้ข้าวสารจริงเพื่อจะไปแจกกับ
อืม
น้องๆนักเรียน
ครับ
โรงเรียนเนี่ยคือทุกสิ้นเดือนจะมารับแล้ว
ครับ
ทั้งข้าวสารแล้วก็หลายๆอย่างครับทุนการศึกษาครับก็ดูแลทั้งหมด
อืม
17,300 กว่าคน
อื้อฮือ
ที่พระคุณเจ้าดูอยู่
โอ้โฮร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะพี่นะ
ครับ
มาคุณผู้ชมฮะตามมาด้านในนี้นะครับนี่คืออุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวรนะฮะ ที่นี่เนี่ยก็เรียกว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันนะฮะในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยของเราด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเคยมาพักทัพนะฮะสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมีความสำคัญมากจริงๆอ่ะนี่คือเอาจริงๆนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรมาขอพรอย่างยิ่งไปตามส่องมาด้านในเลยฮะ ใครที่เพิ่งเคยกลับมาที่นี่เนี่ยนะครับก็จะเห็น before after ของทางในถ้ำนี่ครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นศิลปะที่รวบรวมทั้งหมดเลยนะฮะให้เราได้ไหว้พระขอพรทำบุญกัน ครบเลยจริงๆนะในนี้แล้วก็สวยงามมากใครที่เพิ่งเคยมาที่วัดมณีวงศ์ครั้งแรกเนี่ยสองจะบอกว่าเราต้องเรียกว่า <gasps> อลังการมากจริงๆเอาล่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เข้าไปด้านในนะครับซึ่ง โอ้โหตอนนี้ประชาชนเยอะมากครับผู้ชมครับอย่างที่บอกเป็นวันอาทิตย์นะวันนี้คนเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระขอพรนะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆเดี๋ยวเดินไปทางนู้นกันฮะ ถ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปในถ้ำนะครับผมที่มีองค์พญานาคหลายๆตระกูลอยู่นะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสักการะขอพรตามจุดต่างๆกันด้วยหรือว่าคุณผู้ชมที่มาหรือประชาชนที่มาเนี่ยก็สามารถขอพรตามจุดต่างๆได้เช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำไม่ได้เลยนั่นคือการลอดบ่วงพญานาคทั้ง9บ่วงนะฮะต้องรอดให้ครบนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะไม่สมพรที่เราขอไปนั่นเองนะฮะบรรยากาศด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับอีกหนึ่งอย่าง คลังสมบัติอยู่ในด้านนี้ด้วยนะอยู่ด้านในนี่เลยเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับตามมาเลยฮะ อันนี้ก็จะมีลูกศรให้เดินนะ เดินง่ายในนี้สบายๆนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือใครที่พาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ามานะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ระวังศีรษะด้วยนะหรือว่าหัวเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เหตุการณ์สดๆเลยนะ หัวแตกนะฮะ คุณยายที่มาไม่รู้ว่าท่านไปโดนอะไรมานะครับโอ้โหเลือดไหลเลยนะระมัดระวังดูแล ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ บ่วงที่2บอกคุณผู้ชมไปนะต้องลอดให้ครบ9บ่วงนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ย เรื่องของการขอพรเนี่ยจะไม่สำเร็จนะครับและบ่วงนี้นะก็จะเป็นเส้นทางที่พาไปคลังสมบัตินะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาเลยฮะ นี่ไงตรงจุดนี้คือคลังสมบัตินะครับที่หลายๆคนอาจจะดูมานะครับในโลกออนไลน์ว่าเวลาจะเข้าไปขอพรนะครับขอพรได้1ข้อตั้งจิตปล่อยจิตให้ว่างที่สุดนะครับ บอกชื่อนามสกุลตัวเองให้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดซื้อหวยมาก็บอกเลขด้วยวันที่เท่าไหร่ซื้อเลขอะไรมา หรือขอพรอะไรก็ตามแต่ที่สำคัญคือขอพรได้แค่1ข้อเท่านั้นครับ คุณผู้ชมมันจะมีทางออก2ทางนะคือด้านนี้กับด้านนี้เราต้องออกด้านนี้นะเพื่อให้เดินครบ9บ่วงนะครับ เหมือนเดิมครับตอนนี้เรามาเลือกวัตถุมงคลของขลังให้กับ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะเช่า แผ่นยันเรียกทรัพย์นะฮะ ไปฝากคุณผู้ชมนะฮะ สำหรับคุณผู้ชมใน2เช่าบูชานะครับยันเรียกทรัพย์ตัวนี้ไปฝากคุณผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะไว้ในกระเป๋าตังก็ได้ไว้หลังโทรศัพท์มือถือก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับมูเดย์วันนี้ในที่สองพามาที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกแห่งนี้นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยฮะก็ยังมีอีกหลายจุดเลยฮะแล้วก็หลายรายละเอียดมากที่สองอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ มาเที่ยวมาไหว้มาขอพรด้วยตัวเองนะไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดนะครับตั้งจิตอธิษฐานอยากขอพรเรื่องอะไรเนี่ยมาขอกันได้เลยไม่ว่าจะเรื่องการเรียนธุรกิจโชคลาภเรื่องของเลขเรื่องอะไรแล้วแต่คุณผู้ชมการจะสมหวังไม่สมหวังเนี่ยมันแล้วแต่เรื่องบุญกุศลบุญสัมพันธ์อะไรต่างๆมันมีหลายเรื่องนะคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสเรื่องนี้แต่ทำได้ขึ้นมามันมีเรื่องอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้คุณผู้ชมเรื่องของสายมูเรื่องของพรเรื่องของอะไรพวกนี้มันพิสูจน์ไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นสองย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะถ้ามาเนี่ยก็มาด้วยจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็เรื่องของการทำบุญจะมากจะน้อยจะมีไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากนะมาไหว้พระไหว้มือเปล่ายังได้เลยไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็ยังได้แล้วแต่จิตศรัทธานะใครอยากได้ ยันเรียกทรัพย์ตัวนี้ กดไลค์กดแชร์กด พูดคุยคอมเมนต์กันนะครับเดี๋ยวแรนดอมกันเหมือนเดิมเราจะมาทุกวันเราจะมีของขลัง ของพิเศษให้กับคุณผู้ชมนะครับว่าเราจะรวยรวยรวยไปด้วยกันจ้ะสวัสดีจ้ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะเข้าไปใน <laughs> ยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นป่ะ ไม่รอดเชื่อพี่ เรียบร้อยแล้วครับน้องแพรวก็ได้ทำบุญนะฮะ <laughs> กำไรเสาห้านะฮะ100 บาทถือว่าได้ร่วมสร้างบุญสร้างโบสถ์นะฮะกับทางวัดด้วยนะครับในโชว์สิโชว์กำไรสิ
กำไรสวย กำไรน่ารักอยู่ อ่ะ ต้องแบบ นี้ป่ะ
Beauty Blogger
เออ
ระหว่างนี้มานั่งพักนะฮะในถ้ำนะครับผม บรรยากาศเย็นมากเลย โปรดิวเซอร์ของเรากำลังเสี่ยงโชคอยู่นะด้านหลังนะฮะ
เครียดมากอ่ะ
<laughs> เฮ้ยทำไมหน้าผมหวานๆวะ ทำบุญแล้วสงสัยมันออร่าจับว่ะ <laughs> เออทำไมวันนี้หล่อปกติโอ้ชมตัวเองซะด้วย ไม่มีอีกแล้วความประหยัดมัธยัสถ์นะฮะ
ไม่มีค่ะ
หลังจากอยู่กับพี่สองเยอะๆนะฮะ
มาวัดไหนต้องซื้อวัดนั้น
มากันได้เลยครับวัดมณีวงศ์ จังหวัดนครนายกนะฮะ